สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือเรื่องของคลื่นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าคลื่นเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภท และองค์ประกอบของคลื่นมีอะไรบ้าง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คลื่นในภาษาอังกฤษคือ wave หมายถึงลักษณะของการถูกรบกวนจากแหล่งกำเนิด ที่มีการแผ่กระจายการเคลื่อนที่ออกไป ในลักษณะของการกวัดแกว่ง หรือกระเพื่อม และมีการส่งถ่ายโอนพลังงานแผ่ออกไปด้วย ซึ่งคลื่นจะมีสมบัติการสะท้อน การหักเห การแทรกสอด และการเลี้ยวเบนเป็นพื้นฐานค่ะ คลื่นมีกี่ประเภท เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะ ลำดับแรกถ้าเราแบ่งตามลักษณะของการอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะ จะแบ่งออกได้เป็นคลื่นกล คือคลื่นที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ โดยที่ตัวกลางจะเกิดการสั่นทำให้เกิดการส่งผ่านพลังงาน จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เช่น คลื่นเสียง คลื่นน้ำ คลื่นในเส้นเชือก เป็นต้นค่ะ และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คือคลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ค่ะ เช่น พวกคลื่นแสง คลื่นวิทยุเป็นต้น และแบบที่2 ถ้าแบ่งตามลักษณะของการสั่นของอนุภาค จะได้2ประเภทนั่นก็คือ 1. คลื่นตามขวาง คลื่นตามขวางคือลักษณะของอนุภาคของตัวกลาง จะเคลื่อนที่ในทิศตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นค่ะ เช่น คลื่นผิวน้ำ คลื่นในเส้นเชือก เหมือนในรูปนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของคลื่นตามขวางค่ะ และคลื่นตามยาว ลักษณะของอนุภาคของตัวกลางนะคะ จะเคลื่อนที่ไปมาในแนวเดียวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น เช่น คลื่นเสียง คลื่นจากการอัดของสปริงอย่างในรูปนะคะ สปริงจะมีการเคลื่อนที่ไปกลับไปกลับในแนวเดิม แบบนี้เรียกว่าคลื่นตามยาวค่ะ และถ้าเราแบ่งตามลักษณะของการรบกวนตัวกลางนะคะ จะได้ 1. คลื่นดล คลื่นดลจะเป็นคลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิดสั่น หรือเราเนี่ยไปรบกวนตัวกลางเพื่อให้เขาเกิดการสั่น อาจจะเป็นการรบกวนในช่วงเวลาสั้นๆนะคะทำให้เกิดคลื่นเพียง1หรือ2คลื่นแค่นั้น เช่น การใช้มือเนี่ยสะบัดเชือก1ครั้ง หรือใช้นิ้วจุ่มลงไปในน้ำแค่ครั้งเดียวหรือ2ครั้งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่แบ่งได้ก็คือคลื่นต่อเนื่องนะคะ จะเป็นคลื่นที่เกิดจากการรบกวนแหล่งกำเนิดหลายๆครั้ง อย่างต่อเนื่องทำให้คลื่นเนี่ยเกิดการแผ่ออกไปอย่างเป็นขบวนอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่นการที่เราเนี่ยเอามือจุ่ม ในน้ำหลายๆครั้ง เราก็จะพบว่าจะมีคลื่นที่แผ่ออกไปเนี่ยเป็นวงเป็นวงเป็นวงกระจายออกไปนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าคลื่นเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภท และว่าแบ่งตามลักษณะอะไรบ้าง ทีนี้เราก็มาดูว่าองค์ประกอบของคลื่นมีอะไรบ้าง ไปเรียนรู้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าองค์ประกอบของคลื่นเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่ครูจะพูดถึงนั่นก็คือสันคลื่น สันคลื่นคือบริเวณนี้นะคะ บริเวณที่เป็นจุดสูงสุดของคลื่นนั่นเอง ตัวต่อมาท้องคลื่นก็คือบริเวณที่เป็นจุดต่ำสุดนะคะ จะเป็นบริเวณนี้ และอีกตัวหนึ่งคือ amplitude amplitude จะเป็น ระยะจากแนวสมดุล แนวสมดุลคือเส้นนี้นะคะ และวัดจากแนวสมดุลขึ้นไปหาสันคลื่นหรือท้องคลื่น และการนับว่า 1 ลูกคลื่นนับยังไงมาดูกัน จากสันคลื่นไปถึงสันคลื่น ตัวนี้จะนับเป็น 1 ลูกคลื่น จาก อีกสีหนึ่งเนาะจะได้มองเห็นชัดๆนะคะ จากท้องคลื่นไปยังท้องคลื่น ตัวนี้ก็นับเป็น 1 ลูกคลื่นนะคะ มาดูสรุปจากตัวเมื่อกี้สักนิดหนึ่งนะคะ สันคลื่นเป็นตำแหน่งสูงสุดของคลื่นจากแนวสมดุล และมีการกระจัดสูงสุดในทางบวก ท้องคลื่นเป็นตำแหน่งต่ำสุดของคลื่น และเป็นตำแหน่งที่มีการกระจัดสูงสุดในทางลบ Amplitude เป็นระยะการกระจัดที่มีทั้งค่าบวกและค่าลบ Amplitude มีค่ามาก พลังงานก็มีค่ามาก Amplitude น้อย พลังงานก็จะมีค่าน้อยด้วย ความยาวคลื่นเป็นความยาวของคลื่นหนึ่งลูกคลื่น มีค่าเท่ากับระยะระหว่างสันคลื่นหรือท้องคลื่นที่อยู่ถัดกันไปนะคะ เหมือนที่ครูวาดให้ดูเมื่อกี้ว่า จากสันคลื่นไปยังสันคลื่น จากท้องคลื่นไปยังท้องคลื่น จะเรียกว่า 1 ลูกคลื่น จะใช้สัญลักษณ์แลมดา มีหน่วยเป็นเมตรค่ะ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือคาบกับความถี่นะคะ คาบคือช่วงเวลาที่คลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งใดๆครบ 1 ลูกคลื่น จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว T ใหญ่ หน่วยก็คือวินาทีต่อรอบ ความถี่หมายถึงจำนวนลูกคลื่นที่เคลื่อนผ่านตำแหน่งใดๆ ใน 1 หน่วยเวลา แทนด้วยสัญลักษณ์ F มีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์ เราสามารถคำนวณหาค่าของความถี่ได้จาก F เท่ากับจำนวนคลื่นที่เกิดขึ้น ส่วนด้วยเวลาที่เกิดคลื่นนะคะ หรือ F เท่ากับ 1 ส่วน T ซึ่งที่ครูได้บอกไปว่าความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับความถี่เนี่ยจะเป็นส่วนกลับของกันและกัน F จะเท่ากับ 1 ส่วน T และ T จะเท่ากับ 1 ส่วน F เพราะฉะนั้นจะง่ายมากถ้าเราหาตัวใดตัวหนึ่งได้ ก็สามารถนำมาเป็นส่วนกลับและหาค่าของอีกตัวหนึ่งได้เหมือนกันค่ะ และมาถึงจุดสำคัญนะคะ การเคลื่อนที่ของคลื่น เมื่อแหล่งกำเนิดถ่ายทอดพลังงานให้แก่ตัวกลางทำให้เกิดคลื่นขึ้น คลื่นจะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิด โดยมีทิศทางการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยอัตราเร็วคงที่ ซึ่งการหาอัตราเร็วคลื่นหรือ wave speed จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว v เหมือนการเคลื่อนที่แนวตรงปกตินะคะ ก็คือระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ได้ใน 1 หน่วยเวลา หาได้จากถ้าเป็นสูตรการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t แต่ s หรือระยะทางในเรื่องของคลื่นจะใช้เป็นตัวแลมดาและ t ก็จะใช้เป็นคาบ และส่วนกลับของ t ก็คือ 1 ส่วน f และส่วนกลับของ f ก็คือ 1 ส่วน t นะคะทำให้สูตรที่จะหาอัตราเร็วคลื่น คือ v เท่ากับ f lambda โดยที่ v แทนอัตราเร็วคลื่นมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที f คือความถี่มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์หรือรอบต่อวินาที และแลมดาแทนความยาวคลื่นมีหน่วยเป็นเมตร หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่งประเภทของคลื่น การหาองค์ประกอบและสูตรการหาอัตราเร็วของคลื่นนะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองเอาโจทย์ไปฝึกทำกันสัก 2-3 ข้อ มาดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง และต้องใช้สูตรไหน ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ในครั้งหน้าเราก็จะยังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคลื่นนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคลื่น ไว้มาติดตามกันค่ะ และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ